สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Huawei Nova 7 Series 5G 3 รุ่นน้องใหม่ที่รองรับ 5G ในราคาหมื่นต้นๆ มาพร้อมกับ CPU ตัวแรงอย่าง Kirin 985 กล้องหลัง 64 ล้าน พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 40 วัตต์ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m a r i Up กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Huawei Nova 7 5G Series นั่นเองครับ โดยซีรีส์นี้ครับเปิดตัวมามีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมี Huawei Nova 7 5G Huawei Nova 7 Pro 5G และ Huawei Nova 7 SE 5G นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อของ Huawei Nova 7 Series เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i Up Let's go มาเริ่มต้นที่น้องเล็กสุดครับ อย่าง Huawei Nova 7 SE นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น LTF IPS LCD และยังรองรับ HDR10 อีกด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 189 กรัมครับ ส่วนซิมการ์ดรุ่นนี้ครับให้มาเป็น Dual Slot นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิม หรือว่าจะเลือกใส่เป็น 1 ซิม แล้วก็อีกช่องนึงเนี่ยใส่เป็น SD card ก็ได้นะครับ SD card <laughs> Micro SD card นะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับ บอกได้เลยว่ารวดเร็วมากๆจริงๆ และก็การจดจำใบหน้านะครับ มาดูในส่วนของการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน10.1 นะครับ ส่วน CPU ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Kirin 820 5G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.36 GHz เป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับ CPU ตัวนี้ ส่วน GPU ครับ เลือกใช้เป็น Mali G57 นะครับ บอกได้เลยว่าก็เป็นตัวใหม่อีกเช่นเคยนะครับ แรมรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่8 GB นะครับ ส่วน ROM จะมีให้เลือกอยู่ที่ 128 GB แล้วก็ 256 GB นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ บวกไปด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่ frame rate นะครับ และก็ที่สำคัญรุ่นนี้สามารถถ่าย slow motion ได้ที่ HD 960 frame rate นะครับ โอ้โห ใครที่ชอบถ่ายวิดีโอ slow motion บอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 2.0 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ การรองรับต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 40 วัตต์นะครับ โอ้ บอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆครับสำหรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วของรุ่นนี้ เขาก็ยังเคลมมาอีกนะครับว่าสามารถชาร์จเต็ม 70% ภายใน 30 นาที โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเร็วขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนในด้านของสีครับ รุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่ที่ 4 สีนะครับ ได้แก่สีดำ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 รุ่นอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ก็คือรุ่น RAM 8 GB ROM 128 ครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 1,399 หยวนหรือประมาณ 11,000 บาทไทย รุ่นแรม 8 GB ROM 256 GB ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 2,799 หยวนหรือประมาณ 12,800 บาท บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ จะเป็น Huawei Mobile Service แทนนะครับ ใครที่จำเป็นจะต้องใช้ Google Mobile Service เนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ และนี่ก็คือ Huawei Nova 7 SE 5G มาต่อกันที่รุ่นพี่ของเขาอย่าง Huawei Nova 7 5G กันดีกว่าครับ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น OLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายนิดนึงนะ ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 180 กรัม ซิมการ์ดรุ่นนี้สามารถใส่ได้เป็น Dual SIM นะครับ สามารถใส่ได้ 2 ซิม และไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card เพิ่มได้นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องการระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ บอกได้เลยว่ารวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 นะครับ ครอบทับมาด้วย EMUI เวอร์ชัน10.1 นะครับ CPU แน่นอนว่าเลือกใช้เป็น Kirin 985 5G Octa Core นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.58 GHz นะครับ เป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรนะครับ เป็น CPU ตัวใหม่จากค่ายหัวเว่ยเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G77 นะครับ RAM นะครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่8 GB ส่วน ROM จะมีให้เลือกอยู่ที่ 128 GB แล้วก็ 256 GB ครับ เป็นแบบ UFS 3.0 นะครับ ส่วนกล้องหลังรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4 ตัวครับ Quad Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก 8 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถซูม optical ได้ถึง 3 เท่านะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K นะครับ แน่นอนว่ามีการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion แน่นอนครับ แบบ HD 960 frame rate เลยนะครับ มีแบบกันสั่น gyro EIS มาให้ด้วย การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆครับ มีทั้งกันสั่นแล้วก็มีโหมด slow motion ให้ด้วย ใครที่ชอบถ่ายคอนเทนต์มือถือนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง GTF 2.2 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K เช่นเดียวกันครับ โอ้โห กล้องหน้ากล้องหลังไม่ยอมกันจริงๆ สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K เลยนะครับ การรองรับต่างๆ รุ่นนี้มีมาให้ครบนะครับ Wi-Fi Bluetooth และรองรับ 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 40 วัตต์ครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมองว่าน้อยไปนิดนึง แต่ว่าเขาก็ชดเชยด้วยการที่ให้ชาร์จเร็วมากๆมาให้เรานะครับ และเขานะครับยังเคลมมาด้วยอีกว่าสามารถชาร์จเต็ม 75%ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ เราก็ต้องมารอดูประสิทธิภาพเครื่องจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสีนะครับรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่ที่ 5 สีนะครับ สีดำ สีแดง สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือรุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB ครับ รุ่นนี้เปิดตัวในราคา 2,999 หยวนในประเทศจีนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 13,700 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ครับ เปิดตัวมาในราคา 3,399 หยวน หรือประมาณ 15,500 บาทนะครับ และนี่ก็คือราคาจากจีนของ Huawei Nova 7 5G และรุ่นสุดท้ายครับ รุ่นพี่ของเขาครับ รุ่นพี่ใหญ่สุดเลยนะครับ กับ Huawei Nova 7 Pro 5G รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.57 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น OLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะ น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 178 กรัมนะครับ ส่วนถาดใส่ซิมครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบ Dual SIM สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ช่องนะครับ ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็จดจำใบหน้าความปลอดภัยแล้วก็ความรวดเร็วเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ การทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย EMUI เวอร์ชัน10.1 แน่นอนครับว่าเป็น UI ใหม่ของเขานะครับเขาต้องใช้อยู่แล้วนะฮะ CPU แน่นอนว่าเลือกใช้เป็นตัวแรงและก็ตัวใหม่อย่าง Kirin 985 5G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.58 GHz เป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรนะครับ ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G77 เช่นเดียวกันกับ Huawei Nova 7 เลยนะครับ ส่วนแรมรุ่นนี้จะอยู่ที่8 GB นะครับ ส่วน ROM จะมีให้เลือกอยู่ที่ 128 GB แล้วก็ 256 GB เป็นแบบ UFS 3.0 นะครับ ส่วนของกล้องหลังครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4 ตัว Quad Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Periscope หรือว่าเลนส์ telephoto อีก 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถซูม optical ได้ถึง 5 เท่านะครับ ก็คือการซูมแบบไม่เสียความละเอียดนั่นเอง บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K เช่นเดียวกันกับรุ่นน้องของเขานะครับ และแน่นอนว่ารุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ได้นะครับ เป็น HD 960 frame rate เลยนะครับ และก็มีการกันสั่นแบบ gyro EIS มาให้ด้วย บอกได้เลยว่าใครที่ชอบถ่ายแบบวิดีโอครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจพอๆกับ Nova 7 5G เลยนะครับ ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษหน่อยหนึ่งเพราะว่าให้มาถึง 2 ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 2.2 นะครับ เป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K เช่นเดียวกันกับกล้องหลังเลยนะครับ น่าสนใจมากจริงๆสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าทั้งความละเอียดเลนส์ต่างๆ การซูมเลนส์ ultra wide การถ่ายวิดีโอมีมาให้ครบครับ ใครที่ชอบในด้านของการถ่ายภาพ หรือว่าการถ่ายวิดีโอ การถ่าย slow motion เนี่ย รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ และความพิเศษของเขาก็คือกล้องหน้าให้มา 2 ตัว ใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่หมู่แบบถ่ายภาพกับเพื่อนหลายๆคนครับ รุ่นนี้น่าสนใจจริงๆครับ การรองรับต่างๆครับ รุ่นนี้มีมาให้ครบ Wi-Fi 5G Bluetooth 5.1 เอ้ย Wi-Fi 6G ครับพูดผิด ส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับอาจจะมองว่าน้อยไปนิดนึงแต่เขาก็ทดแทนด้วยการให้ชาร์จเร็วมาที่ 40 วัตต์นะครับอย่างที่เคยครับเขาเคลมมาว่าสามารถชาร์จเต็ม 75% ภายใน 30 นาทีนะครับก็น่าสนใจมากๆและยังสามารถเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็น power bank ได้โดยใช้โหมด reverse charging นะครับสามารถชาร์จให้คนอื่นได้ 5 วัตต์นะครับและสีครับรุ่นนี้ก็มีให้เลือก 5 สีเหมือนกับรุ่นน้องของเขาเลยสีดำสีแดงสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับมาดูในส่วนของราคากันบ้างครับโดยรุ่นพี่ใหญ่ก็ต้องราคายิ่งใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับโดยรุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่น RAM 8 GB ROM 128 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,699 หยวนหรือประมาณ 16,900 บาทขยับขึ้นมาเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB ครับราคาจะอยู่ที่ 4,099 หยวนนะครับหรือประมาณ 18,700 บาทไทยนะครับและนี่ก็คือ Huawei Nova 7 Pro 5G ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ3รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Huawei Nova 7 5G Series นั่นเองนะครับซึ่งราคาที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับอันนี้เราก็ต้องมารอดูว่าจะเข้าไทยไหมเข้าไทยวันไหนเข้าไทยกี่รุ่นและเข้าไทยในราคาเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับแต่จะทดแทนด้วยการให้ Huawei Mobile Service มาให้นะครับซึ่ง Huawei Mobile Service ก็จะคล้ายๆ Google Mobile Service แต่ว่าจะไม่สามารถโหลดบางแอปได้จากทาง Google Mobile Service นั่นเองครับใครที่มีความจำเป็นในด้านของการใช้แอปต่างๆจะต้องโหลดแอปอยู่เป็นประจำอาจจะต้องพิจารณาข้อนี้ก็ได้นะครับส่วนใครที่ไม่ซีเรียสมากแบบใช้แอปต่างๆที่แบบไม่ต้องใช้ Google มากอะไรแบบนี้ก็แนะนำมากๆนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับมือถือทั้ง 3 รุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Molly Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน